เอาล่ะตอนนี้ไอ้คือครูคนใหม่ของพวกเธอ พวกเธอไม่ตั้งใจฟังครูแล้วก็ครูจะฟาดได้ไม่เรียวแต่ว่าไม่เรียวของครูค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงเพราะว่ามันมีเขี้ยว จะโดนแบบฟาดแบบมั่มก้อยไอ้ว่ามีหวังหลับไม่ตื่นแน่นอนเออจะแบบโดนมงเข้าไปหลับยาว ตึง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 แนวแนวตึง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 เอ้ยแล้วท่อนต่อไปมันร้องไงวะเนี่ย เอาล่ะตอนนี้มีเด็กดื้อที่ไม่ยอมกลับบ้าน ตอนนี้ครูจะต้องส่งเธอไปที่ห้องปกครอง เจอกัน แล้วเธออะไรไม่ทราบน้อยทำไมไม่กลับบ้านอย่างนี้ครูต้องส่งไปห้องปกครองอีกคน เด็กดื้อต้องโดนไม้เรียวตีดัก อ้าวเนี่ยเหมือนว่าจะมีการต่อยตีกันที่หลังโรงเรียนอย่างนี้ครูต้องดักจดชื่ออ้าวชิบหายแล้วสมศักดิ์เธอตุยซะละถึงว่าอย่างนี้ครูก็สามารถใช้ไม้เรียวฟาดดากพวกเธอได้ละตอนนี้ว่าไงเธอจะไม่จะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดสาวน้อยคิดว่าจะต้องจากไม้เรียวครูไม่ถึงแต่ว่า คือมี Stand ว่ายังไงสาวน้อยคิดว่าจะรอดจาก Stand ครูฟิกคิดว่าจะรอด ฟาร์มสโลว์เข้าไปงับหัวมองเหน่งรอดไปหนึ่งตัวแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะตามเก็บหนมเนยย้อนหลังนะจ๊ะ <laughs> ดูเหมือนว่านักเรียนของไอ้ายกำลังจะโดนเซตยอมหนึ่งลุมสามดูเหมือนว่าไอ้ายจะต้องรีบไปจดชื่อให้ครูใหญ่ต้องรีบไปว่าไงไอ้หัวโจกสิงร่างเข้าไปแล้วก็งับเข้าไปแล้วก็ไลลาพ่อเธอบอกว่าเธอเป็นเด็กดีแต่ว่าเธอเสียคนเพราะเพี้ยน อย่างนี้ครูจะต้องส่งเธอไปห้องปกครองทั้งคู่ เอาเลยล่ะพอดีว่าพ่อของเธอบอกว่าให้ครูดูแลเธอเหมือนกับลูกคนหนึ่งแต่ว่าครูไม่มีลูกมันก็แต่งคำที่ว่ารักงัวให้ผูกรักลูกให้ตีอย่างนี้ครูต้องฟาดเธอด้วยไม้เรียวแล้วแหละเสาวน้อยครูขอโทษพอดีว่าพ่อเธอบอกว่าใส่ไม่ยั้งเลยครูเธอเป็นเด็กเกเรนั่นเลยหรอเหมือนว่าไอ้จะเจอเด็กเกเรทุกคนทุกคนถ้าบึงไอ้จะต้องเอาไม้เรียวฟาดดักเจ้าทามัดไอเด็กเกเรไอเด็กหลังห้องมานี่กูสวมหัวเข้าไปเธอคิดว่าเธอจะดื้อได้นานแค่ไหน ไอเด็กดื้อแล้วเบื้องเหมือนแม่จะมีการรวมตัวนักเรียนไม่ดีเดี๋ยวไอจะต้องไปเชือดไก่ให้ลิงดูว่าไงสาวน้อยมองหัวเข้าไปกูต้องรีบหนีแล้วอยู่กูตุยต้องร่อนเหมือนกับวิญญาณแต่ดูเหมือนว่า เอฟ ซี จะเยอะตรงนั้นแต่ก็คงไม่รู้ว่ามันตีไม่ได้ แล้วเหมือนว่าจะมีคนหนีออกมาจากห้องปกครอง พวกครูคือวิญญาณที่ทุกข์ทรมานไม่รู้ตัวว่าเธออยู่ในพุ่มไม้ มาด้วยเสียงลงเลยกูแล้วก็เป็นอีกครั้งที่การสอนของครูจบไปได้ด้วยดีอย่างนี้ต้องเลื่อนขั้นเป็นผอ.สงสัยโรงเรียนคงล่มจม